สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
มองหารถกระบะไปใช้งานกันอยู่นะคะ คันนี้เพียงแค่ราคาหลักหมื่นเท่านั้นค่ะนำไปใช้เข้าไร่เข้าสวนกันได้สบายเลยนะคะ วิ่งขับขี่บรรทุกหนักก็สามารถใช้งานกันได้ค่ะ รถกระบะ Mazda Fighter ค่ะ รถยนต์ปี 97 นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา 58,000 บาทค่ะทุกท่าน ราคานี้ต้องไปตามสภาพและอายุกันเลยนะคะ รถบ้านเดิมๆค่ะ เอกสารมีครบ ตัวรถได้สีบางๆค่ะทุกท่าน หน้าหลังเดิมๆค่ะ ภายในสะอาดนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เครื่องเดิมค่ะ คู่รถมานะคะ ช่วงล่างดี แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power เพลงมีฟังค่ะ ภายในสวย ภาษี 67 สนใจคันนี้นะคะ 58,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดค่ะ สนใจพิกัดดูรถได้ในอำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เน้นโทรนะคะ ติดต่อโดยตรงกับผู้ขาย ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการนัดวันเวลาไปดูรถนะคะ โทรคุยกันโดยตรงได้เลยค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์มาทักทายกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ